เบลล่าจำไม่ได้โสดมากี่ปีแล้ววาเลนไทน์นี้ลุ้นช่อดอกไม้ ถึงโสดแต่ไม่มีเหงานะคะสำหรับนางเอกซุปตาเบลล่าราณีหลังครองตัวเป็นโสดมาพักใหญ่หลายคนก็จับตาลุ้นว่าวาสนาหนุ่มคนไหนจะได้ครอบครองหัวใจของสาวสวยคนนี้ล่าสุดเบลล่าได้ให้สัมภาษณ์ว่าวาเลนไทน์ปีนี้ยังคงทำงานไปถ่ายโฆษณาอยู่ที่เขาใหญ่ถามว่าโสดวาเลนไทน์มากี่ปีแล้วเจ้าตัวขำเบาๆพร้อมบอกว่าไปย้อนเอาเองจำไม่ได้แล้วมันก็แค่วันวันหนึ่งถ้ามีช่อดอกไม้มาส่งก็ให้ติดต่อได้ทางผู้จัดการส่วนหัวใจตอนนี้เปิดใจอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาบ้างแต่มันยังไม่ใช่มันยังไม่ลงล็อกกันรอลุ้นวาเลนไทน์หน้าส่วนธุรกิจร้านกาแฟ feedback ตอบรับดีมากๆกำลังไปได้สวยและได้มีการขยายสาขาให้ใหญ่ขึ้นแต่ยังไม่เปิดบริการตอนนี้กำลังพัฒนาสูตรคุยกันกับบาริสต้าและเชฟอยู่เรียกได้ว่าเรื่องงานเรื่องธุรกิจสุดปังขนาดนี้ยังไงก็รอฟังข่าวดีเรื่องหัวใจอยู่นะคะ